อันไหนสิบ
ไม่ค่ะ
เอาวันไหนอะแล้วแต่หนูอะ
บาท
ค่ะ
สิบบาทหนูสุ่มดิสุ่มเอานะไม่รู้ได้ไหนนะ แล้วแต่หนูอะ
นะ ได้จองนี่เหรอ
อันไหนดีคะ อันนี้นะ
จองเนี่ย
โอเคจ้าจ่ายตังค์
จองไว้อย่างนี้นะ อ่าจองไว้อย่างนี้
จ่ายตังค์ลูกสิบบาท
คนนั้นเหรอเสื้อขาวเหรอคุยแต่แบงค์ยี่สิบ
เสื้อส้ม
ก็เดี๋ยวขอทอนเนี่ยลูก
นะ
ชันอันนี้ก็มีนะ สุ่มสองกล่องเลยเปล่าอ่ะไปสุ่มอีกกล่องหนึ่ง เอาอันไหนดี
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ได้ไหม
ได้สิบบาทเหมือนกันใช่ไหมคะฝั่งเนี้ย
ครับผม
อ่ะเลือกมาค่ะ
อืมอยากเอาไปดูตอนแรกเขาไปไหนบ้านปะ
อ่ะหยิบมา
กล่องสุ่ม
จ่ายตังค่ะจ่ายตังค่ะ
มันเป็นกล่องสุ่มขอบคุณค่ะ
แล้วพี่เขาเจียงใช้แบงค์ยี่สิบก็ทอนมาสิบบาทแล้วเราก็เดินมาเลย
มันเป็นกล่องสุ่มมาเด็กก็ชอบก็สะสมมีตัว
ไหนยิ้มดิยิ้ม แกะสีไหนก่อนคะ โอ้โห แกะตรงนี้เลยนะคะ
ถ้ามันคือ
สีอะไร
มันคือตัวอะไรแป๊บนึงขอดูก่อนนะ
วางตกคลองนะคะ
โอเค ขอดูก่อน ให้ทายค่ะว่ามันคือว่ามันคือตัวอะไร
สีเขียวแม่ค่ะว่าตัวใส่หมวกสีเขียว
ตัวนี้เหรอหนูทายว่าตัวนี้นะคะ
โอเคค่ะ ว้ายตัวไหนอ่ะเอ้ยน่ารักไหนหันหน้ามาสิ
ตัวอุ้ย
เอ้าพวงกุญแจหล่นแล้ว
ตัวไหนอ่ะ
ไหนดูสิ
มันเป็นตัวที่ secret ที่ไม่เคยมีใครได้
เออในกล่องไม่มี
เพราะว่ามันไม่มี
อ้าได้ตัว secret อ่ะใส่กล่องเก็บไว้ก่อนค่ะ
เอาไปเล่นกับเพื่อนนะ
โอ้โห แกะกันตรงนี้เลยนะคะใจร้อนค่ะใจร้อน
ไม่ได้ใจ
<laughs>
วางไว้ก่อน
อ่ะอ่ะหยิบมาใส่กระเป๋าแม่ไว้ก็ได้ลูก
ไม่เอา
อ่ะถือ
ให้ทายค่ะทุกคนทุกคนเลือกเป็นอันไหนคะ
เออ
ระหว่างตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม
แม่อยากได้ตัวสีม่วง
ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดตัวที่เก้าตัวที่สิบตัวที่สิบเอ็ดตัวที่สิบสอง
ตัวที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดคือนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ส่วนหนูอยากได้ตัวนี้เพราะหนูเป็นคนที่ชอบมาก
อ่ะแกะเลยค่ะ
แต่เพื่อนเขาได้เป็นตัวตัวนี้แต่ผูกคอตรงนี้ เพื่อโอ้เพื่อนหนูได้ secret นะ
ระวังขาดนะคะแกะดีๆค่ะ
ออก เก็บผิดด้านค่ะ
<laughs>
ขอดูก่อนนะ
ลุ้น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 ดีๆนะคะ
ให้ทายตัวอะไรคะ
ตัวที่แม่ทายนั่นแหละ
ชี้ไป
ตัวนี้
ให้ค่ะตัวนี้เหรอ ตัวไหน
ตัวนี้
พี่ชันบอกเลย
<laughs>
ทำทำอ๋อไม่ใช่ แต่จะเพน
ยังยังค่ะยังเอามาฝากไว้ไหมคะฝากไว้ไหม โอ้โหกองกับพื้นเลยเหรอคะ
ยังไม่ให้ทุกคนเห็น
เดี๋ยวปิวนะคะลมพัดแรงแล้วนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ่านได้
ว้าวเอาทำไมได้คิตตี้อ่ะ
เป็นคิตตี้
แต่ก็น่ารักดีไหนดูซิมันมีคิตตี้ไหมอะข้างกล่องอะ
มีค่ะ นี่
ไหนอ๋อได้ตัวคิตตี้ว้าวน่ารักอ่ะเก็บค่ะลูก
หนูอยากได้ตัว secret เหมือนเพื่อนไม่เป็นไรเอาหมด หนูชอบตัวการ์ตูนแบบนี้
จ๋าโอเค แค่นี้ก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายหนูเก็บ